สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูเทคนิคดีๆสำหรับการทำงานกับพวกข้อความเยอะๆ งานที่คลาสสิกสุดๆเลยนะคะ คือการแยกข้อความออกจากกัน เช่น ชื่อนามสกุลที่ต้องการแยกออกจากกันเป็นสองคอลัมน์นะคะ เดี๋ยวเราพามาดูเทคนิคง่ายๆกันเลย ในที่นี้เราทำตารางรายชื่อกับนามสกุลตามตารางที่ปรากฏให้นะคะ วิธีการแยกชื่อนามสกุลออกมาเนี่ย หน้าที่ของทุกคนคือการเตรียมข้อมูลให้เป็นรูปแบบข้อมูลคีย์ข้อมูลให้เรียบร้อย ถ้าเราต้องการแยกพิมพ์เลยค่ะ เดี๋ยว Excel เขาจะคีย์ข้อมูลให้เอง ตัวอย่างเช่นเราจะพิมพ์ชื่อคำว่านะคะ จิดาภานะคะ จิดาภา อ่ะ แล้วก็จากนั้นนะคะ พิมพ์ให้ตรงแล้วกด enter จากนั้นทุกคนก็เพียงแค่กดคำว่า shortcut ก็คือ control บวก e นะคะ อ่า กดเลยค่ะ control บวก e ปึ๊บ น่ะ เห็นไหม ตามนั้น ก็จะได้ชื่อของทุกคนค่ะ มีเป็นแสนคนแล้วก็ทำเพียงแค่ ศูนย์จุดห้า วิก็ได้แล้วค่ะ นามสกุลก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็เพียงแค่พิมพ์ให้ตรง แล้วกด enter หรือแล้วเอ่อแล้วกด shortcut ก็คือ control บวก e เหมือนเดิมนะคะ พิมพ์ พิมพ์เลยค่ะ นารีรัตน์ ดังนั้นก็กด control บวก e นะคะ หรือเขาจะเรียกคำสั่งอีกอย่างหนึ่งว่า flash fill ใน Excel ที่เขาเรียกกันนะคะ อ่ะ ตามนี้เลยค่ะ จะได้ง่ายๆเลยตามนี้ อ่า ตรงนี้มาดูอีกกรณีนะคะ กรณีหนึ่งทำ ทำนองกลับกัน ถ้า ถ้าแยกออกจากกันเนี่ย เราจะรวมข้อความเข้าด้วยกันล่ะ ตรงนี้สามารถทำได้หลายเทคนิคเลยนะคะ ในที่นี้เราก็กด shortcut เหมือนเดิม หน้าที่ของทุกคนคือการ อ่า คีย์สิ่งที่เป็นผลลัพธ์นั้นหนึ่งตัวอย่างนะคะ ในที่นักเรียนต้องการคีย์ข้อมูลชื่อว่า อ่ะ เช่นจะพิมพ์คำว่า จิดาภา นารีรัตน์นะคะ จิดาภา นารีรัตน์ อ่ะ แล้วก็ให้ทุกคนนะคะ พิมพ์เสร็จปุ๊บ ให้ทุกคนกดคำว่า enter นะคะ แล้วก็กด control บวก e เหมือนเดิม control บวก e พรึบ อ่ะ ข้อมูลก็จะขึ้นตามนี้เลยค่ะ เรียงลำดับรายชื่อลงมาเลย แค่นี้เราก็จะได้กลับมาเป็นที่เรียบร้อย นี่คือเทคนิคที่เราสามารถเอาไปใช้งานได้จริงๆตามสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นการแยกข้อความ การรวมข้อความนะคะ นี่คือเทคนิคการใช้ Excel โปรแกรมที่ทุกคนต้องใช้งานเป็นประจำอยู่แล้ว เอาเลยเอานำเทคนิคดีๆมาฝากกันสำหรับทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดี